นี่ตอนนี้เรานะครับผมมาขายรถนะเรากำลังรอพี่อมสายชิวนะผมตอนนี้เราอยู่ นี่ เยาวราชนะครับโอ้โห แหล่งที่เที่ยวนะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่เอารถมาขายโอ้โหเบื่อแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ ไงอยู่เยาวราชโอ้โหที่เที่ยว นะเอ้า เฮ้ยมาพอดีเลย นี่เอ้า
เฮ้ย
นี่ครับ
อ๋อพี่ติดต่อพี่เปล่า
ใช่ใช่
อ๋อไหนจะขายอะไร
นี่ให้ตีคันนี้ให้หน่อย
เฮ้ยบิ๊กไบค์เหรอ
ใช่
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ก็
แต่งเยอะอยู่นะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า ให้ตีราคาแล้วก็ เดี๋ยวแบบเอาแบบความจริงนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องจับกล้องเลยจับกล้องน้องอะไรมา อันนี้เราไปจากไหนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเลย
ใช่กรุงเทพครับ
อ๋อ ค่าศูนย์วันนี้เอาจริงนะมันก็
หมวกด้วยให้หมวกด้วย
โอ้ยให้หมวกครับ
ใช่หมวกพร้อมเลย
แต่อันนี้มันก็จริงนะมันก็ปีมันก็รถมันก็เก่าแล้วมันก็เริ่มเก่าแล้วแต่นี่ก็ขัดตัวใหม่แล้วผมใหม่แล้ว
ใช่
แต่ว่าผมนี่ก็สวยนะแต่พี่ไม่ชอบ ราคามันก็เลยลงไป
เยอะไหม
อันนี้เดี๋ยวดูเลขไมค์ก่อนเรามาดูเลขไมค์มาดูหน้าไมค์ นี่มา
เยอะอยู่อ่ะ
โอ้น้ำมันก็ไม่มี
น้ำมันก็ไม่มี
โอ้อันเนี้ยไม่มีน้ำมันก็หักไปเลยหักไป 2-3 พันไป
โอ้โห
เพราะพี่ต้องขี่กลับยังไงต้องเติมน้ำมันที่หลังที่จะขายแล้วก็เติมน้ำมันด้วยนะ เราดูชุดสี ด้วยสีก็ไม่เนียนด้วยทำเหมือนแบบ เหมือนทำแบบเหมือนไม่ได้ใช้มือทำอ่ะ
อ๋อ
ทำแบบไม่ได้เลยมาดูดิ ของตรงของแต่งก็ ปั๊มก็เดิม
ปั๊มเดิม
ล่างก็เดิม มาท่อแต่ท่อได้ท่อ JP
ใช่ ท่อตัวใหม่เลย
โอ้ คาร์บอนนี่ก็เป็น ก็ หรือเพียวคาร์บอนไหมเนี่ย
เป็นงานหุ้ม
งานหุ้มอ๋อ
มี
หุ้มผ้าคาร์บอน
เพียวด้วยมีเพียวด้วย
อ๋อ
ใช่
หมวกเอางี้รถก็ได้นะ
หมวกได้ไหม
หมวกก็
ได้ขายไปด้วยเลย
แถมใช่ไหม
ได้
เอางี้ซื้อรถแหละ แต่ หมวกไว้ให้เก็บให้เราแล้วกันหมวกพี่มีเยอะแล้วเดี๋ยวตีราคารถให้แล้วกันกันสะบัด โอเค
ยังแบบเพิ่งได้มาเลย
ตัวนี้ถ้าซื้อก็ประมาณซื้อมาเท่าไหร่ อะไรกันสะบัดนี่ซื้อมากี่บาท
น่าจะ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทถ้าขายมือสองตัวนี้ก็ หักไปกันสะบัดก่อนก็ไม่ค่อยใช้พี่ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยชอบแต่มากพี่จะใช้พวกโอลินพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่นี้ก็ดีนะตามงบเรา ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงท่อหน่อยขอเดินเบาพอขอเดินเบาฟังเลย
เอาเดินเบาใช่ไหม
ฟังเบาๆพอฟังท่ออยากถ้าเสียงดีก็มีแบบราคาแบบอาจขึ้นได้นะถ้าเสียงแบบไม่ได้พี่ก็ไม่เอาโอเคนะ
ได้เลยสตาร์ทหน่อย สตาร์ทเลย
ก็เดินเบาดังฟังเพราะนะดังโอเคใช้ได้ เบาๆคนนี้พอไม่ใช่ผิดเรา แต่เสียตรงน้ำมันหมดนะน้ำมันนี้ก็ประมาณ4 ปีได้แล้ว4 5
ปี 18
18 8 9 10 7 3 ปีตัวนี้3
9 18 9 3
ปี แต่มันก็มี ผมมาอยู่แล้วบางอันก็ถือว่าตกไปแล้วราคาก็ตกไปซื้อมาเท่าไหร่ตอนนี้ซื้อมา
ได้มีตัวใหม่มา รถเดิมมัน303,000
303,000 นะ
ไม่รวมแต่ง
บอกเลยตอนนี้มือสองเขาขายกันก็ประมาณแสนกว่าบาท
ใช่ประมาณ190,000ไป
190,000โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่งเยอะอยู่นะ
แต่งเยอะเอางี้ของแต่งแบบ ไม่ค่อยมีผลหรอกเวลามาขายแต่งเยอะเวลามาขายก็ไม่ค่อยหรอก เอาเงี้ยรวมๆเลยนะสภาพนี้เอาพูดจริงๆจากใจเลย ถ้ามาขายนะ เอางี้ พี่ให้เต็มที่เลย เกิน120,000หรอ
โอ้150,000ไม่ได้เหรอ
150,000ได้อะไรมันก็ไม่อะไรมันก็
มีไฟด้วยนะ
มีไฟเอามีไฟอะไรโชว์มาเลยมาโชว์มาเลย
นี่ ดูกดปึ๊บ
เฮ้ยมีไฟเลย เฮ้ยราคาลงนะเนี่ยเหลือ 101,000
เอ้า โอ้ใช่เหรอ
เฮ้ยเขาไม่ค่อยใส่กันว่ะ
ผมถอดได้
ถอดได้เฮ้ยมันเป็นแบบถอดเข้าถอดออกเข้าถอดออกได้
ได้
เหลือ100,000
โอ้
เหลือ100,000
150,000ไม่ได้เหรอ
เอา120,000ให้เยอะละ120,000นี่แบบ ให้เยอะแล้วเราไปที่อื่นไม่มีใครเยอะพี่เอาลองนี้คนดูเอาคนดูในช่องอะไร
Biker TH
Biker TH ใช่ไหม คนที่ดูคลิปนี้เอาผมตีให้120,000ผมให้แบบทุกคนลองว่าเฮ้ยได้โอเคไหมเยอะไปหรือน้อยไปหรือว่าพอเหมาะ เพราะว่าไงพี่ต้องไปต่อไงกูซื้อไปนะพี่ไปขายต่อไม่ได้ไปเก็บไว้ไง
อ๋อ
ไปขายก็พอทำกำไรอะไรกันหน่อย เฮ้ยตุ้มไม่สวยว่ะ
สวยไหม
เฮ้ยไทเทเนียมเหรอเนี่ย สียังได้สียังได้เลย
เพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มยอดเลย
เอาไป เมื่อกี้ให้120,000ใช่ไหม
ใช่
เอาไป120,000 120,000 20 บาท
โอ้โห
เพิ่มให้
20 บาท
ตอนนี้แหละ อันนี้ของ
นี่ด้วยนี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยให้ตีราคาโทรศัพท์เลย
ตีด้วยเอาด้วย
อะไรของมันวะเนี่ย
โทรศัพท์
จะรู้จะขายอะไร
หมดเลย
เอาเดี๋ยวรถพอใจไหมเนี่ยไม่ถึงหรอกได้แค่นี้แหละ
ได้ ก็ถ้าเอาก็ไหวก็เอา
เอาได้มาเดี๋ยวตีโทรศัพท์อันนี้ใช้รุ่นอะไร iPhone 7 Plus
เจ็ด พัดแล้วค่อยแกะ
โอ้ เหมือนแบบ พร้อมจะ ระบายของอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีพี่โอ
อ๋อเข้าใจยุคลุงเรื่องเงี้ยเป็นแง่เป็นกันหมดโอ้
ใช่ 32 กิก
32 กิก อุปกรณ์
ไม่มี
ไม่มีอุปกรณ์โทรศัพท์อุปกรณ์ไม่มี
ใช่
มาขายพร้อม
ใช่ มีแค่เครื่อง
จอ
ใช่
เอาโอ้โหสายช่วงสายชาร์จไม่มี
ไม่มี มันพังหมดแล้ว
มีแต่เครื่องให้เอาดูสภาพแล้วกันคือจะบอกผมก็
ใช่ครับ
เปิดร้านขายโทรศัพท์ด้วยทั้งซื้อขายรถทั้งซื้อขายโทรศัพท์ดูง่ายๆรอบข้างนะครับ โดยรวมนะก็
ได้ไหม
มีรอยหน่อยวะ
แบตหมด
มีรอยก็มีรอยด้วยทุกคนนะรอยเนี่ยดู นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเอาเลยเดี๋ยวตีราคาเลย7,000 32 กิกผมเป็นพ่อค้าแล้วไป 4,000 ไป
4,500ไม่ได้หรอ
โอ้นี่ขอทุกเม็ดเลยว่ะ นี่ก็ให้เพิ่มไปแล้ว12,020 บาท
โอ้โห
อันนี้ขอ 4,500 เอางี้เห็นแก่เคสแล้วกัน
ครับ
เอาไป 4,020 บาท เฮ้ยเคสมันโอเคถือว่าเราดูแลโทรศัพท์ดี ที่ชาร์จก็ไม่มีหูฟังก็ไม่ให้มีแต่กล่องเวลาขายลูกค้าไหมมันก็ต้องพี่ก็ต้องเอาสายชาร์จอะไรเขาพี่ขึ้นไปอีกมันต้องไปต่อได้เว้ย เอาไงจะขายอะไรบ้าง
อ้าวได้
ขายสองนะเอาอะไรกลับไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวนั่งรถเนี่ยแท็กซี่เนี่ยกลับไปก็ได้
เอาจริงนะ
จริง
เดี๋ยวพี่โอนแท็กซี่ให้มีเลขบัญชีไหมเดี๋ยวโอนให้
มี
โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้นะ
ได้
โอ้ขายรถตังไปทำเอาตังไปทำอะไร
โอ้
แต่งติดมุงติดเด็กแน่นอนเนี่ยไปเจอโอ้ยเป็นกันอย่างนี้แหละมันไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจหรอกเพราะมีดงมีเด็กใช่ไหม
จริงผมหมดเลย
โอ้คนเราบอกมันเลยแค่จะไปมั่นคงมั่นแฟนแต่งงแต่งงานหรือเปล่าติด นี่แหละเบาๆหน่อยก็เบาไหวส่วนมากขายลงขายรถกันเพราะนี่แหละ นะ
แบบนี้เลย
เพราะนี่แหละติดนี้แหละเข้าใจ นะ สรุปได้สองอย่างนี้
ได้
แล้วเอกสารอะไรอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาให้ที่หลัง
เดี๋ยวเราโอนลอยนะครับผม
ได้
โอนลอยก็สรุปว่าสองอันนี้จบกันที่ได้ไป
อันนี้แสน
124,040 บาท 124,040 บาท
อ่ะ
แล้วก็เหลือเอกสารสำเนาบัตรประชาชน
เดี๋ยวค่อย ใช่
แล้วก็เลขแผ่นอีก
แล้วก็ไอ้หนังสือโอนพี่องค์ก็ทำให้ไหม
เดี๋ยวจับให้
โอเค
อันนี้ก็ขายแล้วพี่แล้วกินอะไรยัง
ยังเลย
เฮ้ยเอ็งอยู่แถวนี้ไม่รู้พอจากร้านเอาอาหารแบบเจ๋งๆไหมวะ
รู้อยู่
อ้าว
แต่ว่ามันจะเป็นถนนคนเดินอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นร้านเดิน
เฮ้ยพอดีเลยเป็นไกด์หน่อยไป เฮ้ย
เฮ้ย
ดีเลยวะนี่เงินที่เองได้ไปนี่เดี๋ยวเลี้ยงพี่ด้วย
อ๋อเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงด้วย
ขอขนาดนั้นก็ต้องเลี้ยงดิพี่เอาเงินซื้อเองจนหมดเลยเนี่ย โอเคไหม โอเคเดี๋ยวรถไปจอดไว้ทางนี้ก่อนได้
ได้
เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยขี่ไปเดี๋ยวพี่กลับบุรีรัมย์เลย
ได้ เดี๋ยวพี่กลับเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวว่าไปเลี้ยง ข้าวก่อน
ได้
มีตังค์แล้วไปโอเค
ไป
โอ้อยากใครอยากขายก็ติดต่อมาแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินตรงนี้รอกัน
ไปครับ